สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คิงดาบ 1 เหรียญดวงเฮง 6 ถ้วย อัศวินถ้วย ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่ามีโอกาสเดินทางนะคะ ไปในสถานที่เดิมๆเก่าๆที่เราเคยไปมาแล้วนะคะ อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่ง หรือบางคนเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าๆนะคะ คนรักเก่าๆนะคะ ณ สถานที่เก่าๆ ลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าประจำนะคะ จะแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะ ใครที่โกรธกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เคืองกันมาก่อนหน้านี้ ช่วงนี้นะคะ จะได้กลับมาพูดมาคุย มา U-turn return กันใหม่ ใครเป็นโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะ บางคนอายุห่างกันหลายๆปีก็ได้ หรือคนรักเก่าหวนกลับมาก็ได้ด้วย ช่วงนี้ในเรื่องของการงานขึ้นคิงดาบนะคะ มุ่งมั่นนะคะ เข้มแข็งนะคะ อดทนนะคะ เรื่องการงานรับผิดชอบดีมาก บางคนมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนเงินเดือน ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือมีโอกาสได้รับเงินโบนัส ได้รับเงินปันผลนะคะ วันนี้การค้าการขายจะขายดิบขายดีนะคะ เขาเรียกว่าคนดวงเฮง จะพูดจะคุย จะหยิบจะจับจะค้าจะขายช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จนะคะ หรือบางคนมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะ มาเก็บมากักมาตุน มองโดยรวมแล้วคนวันอาทิตย์โดดเด่นนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่คนนะคะกินทานอาหารร่วมกันนะคะ จะพูดจะคุยกับใครช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข 0160 นะคะ 0160 นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์ 10 ถ้วย บ่งบอกถึงความรักความผูกพันนะคะ บ่งบอกถึงเกี่ยวข้องกับหมู่คนนะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะ กินทานอาหารร่วมกันนะคะ The Hierophant นะคะ มีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะ หรือไปเขาเรียกว่า เกี่ยวข้องกับสถานโบราณสถานวัตถุนะคะนะเกี่ยวข้องกับ วัดวาอาราม หรือบางคนเกี่ยวข้องกับ การทำบุญนะคะ หรืออยากจะอุปสมบทนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ1ถ้วยนะคะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีสิ่งดีๆมาให้นะคะ จะพูดจะคุยนะคะ จะติดต่อนะคะ จะ เจรจากับใครช่วงนี้คนวันจันทร์มักจะเกี่ยวข้องกับหมู่คนนะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่คนมากๆนะคะ The Hermit นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ นะเขาเรียกว่า ใครที่กำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษา หรือใครที่กำลังเรียนเกี่ยวข้องกับปริญญาเอก ปริญญาโทนะคะ หรือการงานที่ทำอยู่ช่วงนี้ จะได้ดีนะคะนะเข้าใจอะไรที่มันมากขึ้นนะคะ ผลการเรียนดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ <coughs> ใครที่คบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้นะคะ ก็เขาเรียกว่ามีโอกาสถึงขั้นแต่งงาน หรือมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจบางคนนะคะ อาจจะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แนะนำหรือว่า สนับสนุนให้คบหาดูใจกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เปิดทางนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข0519นะคะ0519นะคะ คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารนะคะ The Emperor นะคะ มุ่งมั่นนะคะ แกร่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานมีโอกาสเติบโตในหน้าที่ของการงานนะคะ หรือบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ การเดินทางการติดต่องานนะคะ การประสานงาน การ เดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศค่อนข้างโดดเด่นนะคะนะการทำวีซ่านะคะ ราชินีดาบจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะ ราชินีดาบเขาเรียกว่ามี การงานมีความรับผิดชอบดีมากนะคะ จะทำอะไรมุ่งมั่นนะคะ ความสำเร็จก็รออยู่นะคะ ช่วงนี้บางคนก็เรียกมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ การงานเจียมตลาดได้ดีนะคะ มีชื่อเสียงนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะการเงินยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะการเงินเขาเรียกว่าเอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะ ความรักนะคะของคนที่เป็นโสดช่วงนี้มีโอกาสพบรักนะคะบางคนมาจากแดนไกลนะคะเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24มีเลข4002นะคะ4002นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ2ดาบช่วงนี้คนวันพุธมักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ5ไม้เท้านะคะการงานแข่งขันสูงนะคะ10เหรียญนะคะการเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะนะใครรอเงินก้อนใหญ่อยู่หรือว่าการค้าการขายวันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะจะให้ความช่วยเหลือได้ดีด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนมีคู่นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลโชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะรวมทั้งเลขที่บ้านนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข2503นะคะ2503นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ6เหรียญนะคะช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสด้านของการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปนะคะน่าจะทำอะไรในช่วงนี้2ไม้เท้าต้องมีคนช่วยเหลือต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะหรือเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็อาจจะต้อง ไม่สามารถที่จะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานเรียกว่างานบางอย่างเราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้นะคะนะในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะต้องหาคนช่วยเหลือนะคะหรือมีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะแต่บางคนก็เรียกว่ายังเอาตัวรอดได้โดยเฉพาะ คนที่มีครอบครัวนะคะยังมีคุณภรรยายังมีคุณสามีคุณพ่อคุณแม่คนที่รักเราคนที่เป็นห่วงเรายังให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะนะการเงินยังมีเรียกว่ายังมีคนช่วยเหลืออยู่นะคะหนึ่งถ้วยนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์บางคนการเงินอาจจะมักจะหมดไปกับคนในครอบครัวนะคะกินทานนะคะเรียกว่าอาหารเต็มโต๊ะนะคะบุตรหลานบริวารเขาเรียกว่าหมดไปกับคนที่เรารักนะคะราชินีเหรียญนะคะนะการเงินมีรายจ่ายแต่ก็มีเงินเข้านะคะบางคนมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนด้วยนะคะช่วงนี้หรือกำลังหมุนเงินก้อนใหญ่อยู่ก็ได้ด้วยการเงินยังเอาตัวรอดได้อยู่วันนี้จะมีการเงินเข้ามานะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาการค้าการขายนะคะเรียกว่า ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะส่วนทางด้านของ <coughs> มีดวงเดินทางนะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ นะก็ยังเป็นความรักที่ช่วยเหลือประคับประคองกันดีอยู่นะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข6210นะคะ6210นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์ Temperance ชีพจรลงเท้านะคะช่วงนี้ใครบางคนมีดวงเดินทางนะคะบางคนขึ้นเหนือล่องใต้นะคะหรือเรียกว่าการยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยเหมือนกันนะคะสามเหรียญนะคะธุรกิจการค้าการขายยังมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดนะคะลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำลูกค้าใหม่ๆแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะสามเหรียญเขาเรียกว่า คำพูดมีเสน่ห์นะคะนะลูกค้าไม่ห่างหายไปไหนนะคะ มีลูกค้าประจำนะคะเขาเรียกว่ามีลูกค้าประจำนะคะราชินีดาบนะคะบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างให้ตัดสินใจในเรื่องของการงานมุ่งมั่นเข้มแข็งอดทนนะคะฉันต้องรอดฉันต้องไหวนะคะ วันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะก็เรียกว่าจิตใจดีงามนะคะบางคนมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมอยากไปสวดมนต์หรือบางคนชอบสวดมนต์นะคะนั่งสมาธินะคะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะคนโสดบางอารมณ์อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข4305นะคะ4305นะคะ ไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ The World ความสุขนะคะนะเขาเรียกว่าคน อาจจะมี โชคมีลาภด้วยนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้เขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะ The World นะคะการเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการทำวีซ่านะคะบางคนกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษานะคะก็เป็นสิ่งที่ ทำแล้วก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ สามถ้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงนะคะเฉลิมฉลองนะคะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะเขาเรียกว่า กินทานเฮฮาปาร์ตี้ร่วมกันนะคะเจ็ดดาบการเงินรายจ่ายเยอะนะคะนะช่วงนี้นะคะอยากได้อะไรก็จะเขาเรียกว่าตัดสินใจเร็วนะคะนะเป็น เจ็ดดาบเขาเรียกว่ากิเลสนะคะนะอยากได้นั่นอยากเที่ยวนี่อยากกินอย่างนั้นอยากกินสิ่งนี้นะคะนะความอยากจะได้นะคะแต่มันเป็นความอยากจะได้ที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามีความสุขซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะช่วงนี้นะคะรายจ่ายมักจะหมดไปกับกิเลสของตัวเองนะคะ สี่เหรียญนะคะต้องรู้จักเก็บด้วยนะสี่เหรียญนะคะต้องรู้จักเก็บต้องรู้จักออมด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะบางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนปกปิดเรื่องการเงินแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินหรือแอบมีคนแอบคุยอยู่หรือเปล่าที่ไม่ใช่คนรักของตัวเองนะคะแอบส่องแอบมองแอบส่องแอบมองคนอื่นอยู่หรือเปล่านะคะช่วงนี้นะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่า บางคนอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะมาเข้ามาส่องเข้ามาพัวพันด้วยนะคะเราต้องรอบคอบนะคะ โชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะช่วงนี้นะคะ เลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24มีเลข1374นะคะ1374นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ